เอาเรื่องยิง ad ก่อนเออเรื่องยิง ad ก่อน
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูกันก็ได้นะครับไอตัวเพจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันก็ได้แต่ว่าเรื่องยิง ad เนี่ยอ่า ก่อนหน้านี้คุณออนก็ใช้เป็นการยิง ad เข้า sale page อยู่แล้วใช่ไหมครับเออถ้าผมจำไม่ผิดอะที่ที่คุยกันคือเหมือนกับว่ามันเจอเอ่อ
ใช่
cancel ซี โอ ดี เยอะถูกไหมครับ
อ๋ ออันนั้นน้ำมันอะโวคาโดใช่เจอเพราะว่า พอมันเป็นสินค้า แบบช่วยเรื่องข้อเข่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นผู้สูงอายุสั่งมาซะเยอะเนาะแล้วคนต่างจังหวัดเนี้ย ก็คือนิยม ซี โอ ดี มากแล้ว cancel ทีคือแทบขาดทุนน่ะมันแบบขนส่งมันเอาไปแล้วสามเปอร์เซ็นต์ของยอด เท่าไหร่พันแปดร้อยบาทสองพันเจ็ดร้อยบาทบางคนกดมาแบบสามพันห้าหักสามเปอร์เซ็นต์ไม่เอาอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเซ็งมากแบบอะไรอะไรกันเนี่ยแต่ว่า
อืมอืม
วิธียิง ad เข้า sale page อะค่ะ ได้ลูกค้าแต่สิ่งที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมคือค่าค่ายิง ค่ายิง ad แบบอืมบางเดือนก็หนักหน่วงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ออนกด pause ไปอยู่นะ pause ad ไปเลยแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีคนเห็นมันเหมือนแบบหยุดหยุดไปอยู่แป๊บหนึ่งเลยอ่ะ ใช่
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะมีการยิง ad ต่อ สิ่งที่สำคัญกว่าจริงๆไม่ใช่สำคัญกว่าสิ่งสิ่งสำคัญไม่แพ้ยอดขายนะครับก็คือตัวตัว list เนาะการเก็บ list การเก็บฐานลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฐานลูกค้าเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะการ manage ฐานลูกค้าให้ดีที่สุดมันต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าสมมุติว่าคุณออนบอกว่าเออมันมันแก้ปัญหา เนี่ยเอางี้แล้วกันสินค้าของคุณออนอ่ะ list ที่ต้องใช้นะคือโทรศัพท์ คือ telesales นะครับ
อ๋อ อ๋อ
telesales อ่ะ คุณออนมีโอเคเราเอาโอเคเอาอันนี้ก่อนนะ telesales ต้องต้องต้องมีนะต้องไปทางสาย telesales เลยนะ
ค่ะ
telesales เนี่ยครับเอ่อ มันมีใช้อยู่สองส่วนแล้วกันส่วนที่หนึ่งก่อนก็คือว่า สมมติซึ่งอันเนี้ยมันจะแก้ปัญหาไอไอ ซี โอ ดี นี่ได้ด้วยนะผมก่อนหน้านี้ผมเดาว่าคุณออนน่าจะไม่ได้ทำคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขา place order ขึ้นมาบนเว็บอะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ place order มาบนเว็บเสร็จแล้วคุณออนก็ส่งสินค้าใช่ไหมครับพอมันมีออเดอร์เข้ามาดูระบบหลังบ้านก็ส่งสินค้า ถ้าเกิดว่าเราโทร confirm ก่อนได้อะเปอร์เปอร์เซ็นต์จะน่าจะลด
อ๋ออืม
นะครับอย่างแรกอันนี้คือ tele แรกใช่ไหมครับโทร confirm ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าโทร confirm ก่อนได้ปั๊บเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่า test สิ่งแรกนะก็คือหมายถึงว่าการ ใช้ทำเหมือนเดิมเลยแต่มีการโทร confirm ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าโทร confirm ก่อนอะ แล้วผลลัพธ์มันดีขึ้น นะ
อืม
สิ่งที่สองที่ต้องทำตอนนี้คุณออนมีปัญหาเรื่องค่า ad เนาะแต่ว่าไอการดึงเข้ามาเว็บแล้วติดตี ซี โอ ดี อ่ะ มันไปอ่ะคือมันมันมัน convert อ่ะภาษาผมก็คือมัน convert นะ สิ่งที่ต้องทำต่อมาคือทำ upsell
อ๋อค่ะ
ทำ upsell เอ่อตอนเนี้ยในตัวระบบอะผมอะเอ่อค่อนข้างชัวร์แล้วว่าวิธี
อืม
upsell ที่สวยที่สุด ก็คือคือแบบไหนอ่ะผมค่อนข้างชัวร์แล้วและจริงๆยิ่งถ้า ซี โอ ดี เนี่ยคือคือคือง่ายมากคือแบบมันจะ upsell แบบค่อนข้างโหดมากๆอ่าทีมผมน้องคนหนึ่งที่ที่เป็น
อืม
support ไอ ที ให้อ่ะเขาเป็นสายขายของจีนมาก่อนนะครับเขาบอกว่าไอ้ system ตัวเนี้ยเอามาไว้ขายจีนนะโหดมากเลยเพราะว่าเราทำ one click upsell ได้สำหรับ ซี โอ ดี เท่านั้นนะโอนเงินทำไม่ได้ ซี โอ ดีกับตัดบัตรเครดิตทำได้
อ๋อ
โอนเงินทำไม่ได้โอนเงินมันกึ่งมัน มันไม่ได้ one click อ่ะมันประมาณแบบ
อืมอืม
คลิกคลิกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ ซี โอ ดี อ่ะ one click เออแต่ว่าถ้า
อืม
one click ซี โอ ดี แต่เราไม่โทร confirm order ไม่มีประโยชน์ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายมันก็เขาก็แบบเฮ้ย
อ่า อ่า
ทำไมมาเยอะจังเลยฉันก็ไม่รับอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์
อ่า อ่า
แต่ถ้าโทร confirm อ่ะเขาต้องรู้ตัวก่อนแล้วว่าอันนี้คือออเดอร์ที่เขากดมานะหนึ่งสองสามสี่นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เออ ตัวเนี้ยใส่เข้าไปเพิ่มอ่าพอใส่ตัว
อืม
upsell เข้าไปเพิ่มนะครับ upsell นี่ผมไม่แน่ใจว่าได้เข้าไปดูเอ่อ คุณคุณคุณออนที่บอกว่าเรียนนี่ไปเรียนไปเรียนไปเรียนซ้ำไอ้ตัวคลิปที่เป็นไลฟ์ป่ะหรือว่าในที่ผมทำไปให้ใหม่ละตอนนี้มันลงเป็นคอร์สเรียนแล้วนะอยู่ใน
อ๋อเรียนเป็น ย้อนหลังที่คุณปอนสอนสดทุกรอบค่ะแต่ว่าที่แบบตัดต่อเข้าไอ้ วี ไอ พี อะไรไปแล้วอะยังไม่ได้เข้าไปดูค่ะ
เอออยากให้ดูอันนี้นิดหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยมันเจาะเอ่อเจาะเป็นเรื่องๆแล้วครับไม่ต้องไปนั่งนั่งดูให้มันแบบ ตาแฉะอะไรเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันเป็นเรื่องๆอย่างสมมติว่าตัวของ ตัวของ upsell นะ มาดูวันเนี้ยครับทางเลือกของมันนะครับอ่า เดี๋ยวนะ upsell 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 self liquidate หรอวะ จำไม่ได้ อ่ะ self liquidate คือลองมาดูอันนี้นะครับ self liquidate นี่มันคือหลักการที่เราจะทำให้เราอ่ะยิง ad แล้วไม่ขาดทุนอ่ะพูดง่ายๆนะมาดูลองมาดูอันนี้
อืม
self liquidate นะครับเพราะมันมี option หลายอย่างนะในการทำ self liquidate ก็คือไอ้ self liquidate คือคือคือ upsell นั่นแหละอ่ะอย่างแรกก็คือพวกทำพวกไอ้ตัวอ่า
อืม
variant อ่ะ
อ๋อโอเค
อ่า สั่งน้อยก็เสียค่าส่ง ติ๊กมาอีกอันนึงก็ก็ไม่มีไม่มีค่าส่งแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรื่องของการทำ
ค่ะ
order bump นะใส่ order bump เข้าไปนะครับ เรื่องของการทำ upsell หลังจากหน้า check out อ่าซึ่งถ้ามันเป็น ซี โอ ดี อ่ะใช้เป็น one click ได้เลย one click ก็คือ
อืม
เอ่อเขาคลิกทีเดียวปั๊บ ไป <laughs> ก็คือถือว่ารับออเดอร์แล้ว อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปสอง upsell ได้เออใส่เข้าไปได้สอง upsell โดยปกติเขาจะใส่กันไม่เกินสอง upsell นะครับ
อ่าอืม
เอาลองไปดูวันนี้แล้วกันนะเพื่อเพื่อที่จะทำตรงนี้เพิ่ม แต่ว่าอย่างที่บอกนะ อย่างแรกต้องต้องมีการ confirm order ก่อนนะครับ confirm order เสร็จแล้วก็ไปที่เอ่อแล้วก็เพิ่มเพิ่ม
อืม
upsell เข้าไปนี่เราพูดถึงเรื่อง ad ก่อนนะ ทีนี้
ค่ะ
ต่อมา สมมุติว่าเรายิงเข้ายิงเข้าเอ่อ sale page ใช่ไหมครับ เราจะมีอันนี้ผมทำอยู่จริงๆนะ ยิงเข้า sale page เราจะมี pixel เราจะมี Data ใน pixel ใช่ไหมครับ มันจะมีคนที่ เอ่อเขาไม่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 สะดวกคือคือเอายังไงดีไม่ไม่ถนัดจริงๆแล้วกันเอาอย่างเงี้ยคือคือที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ
อืม
sales page เรื่องของยิง ad inbox เรื่องของ Facebook TikTok อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
สำหรับผมพวกเนี้ยมันคือพฤติกรรม นะ
อืม
ทำไมเราถึงต้องเอ่อทำแบบนี้เพราะว่ามันจะเข้าถึงคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อ่ะอย่างสมมติว่าอย่างผมอ่ะฐานลูกค้าผมมาเป็นคนทำธุรกิจเนาะผมก็ไม่สนใจ
อืม
message ผมตัดออกเลย ผมก็เอาแต่คือผมเชื่อว่าคนกลุ่มเนี้ย ถ้าจะเป็นลูกค้าผมจริงๆอะต้องเข้า landing ต้องเข้าเว็บแล้วก็ไปไปจัดการเองอ่าใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ใช่สำหรับทุกธุรกิจบางธุรกิจไอะอย่างที่ผมชอบแชร์บ่อยๆอย่างยาสีฟันอย่างเงี้ย เอ่อที่ผมทำอ่ะเป็นคนแก่เป็นคนทำคีโมอะไรอย่างเงี้ยนะทำเข้าเว็บไหมทำแต่ว่า convert ก็จะไม่ได้ดีมากนะก็ยังก็ต้องมาตบด้วย retarget นะพอตบ retarget ด้วย message อ่ะยิง inbox อ่ะคราวเนี้ย มันก็จะมาได้ยอดดีๆที่ inbox เพราะว่าเขาสนใจแล้วแต่เขาไม่ไม่ไม่ถนัดกับการ take action บนเว็บ เออเราก็มาตบที่อย่างนี้ได้นะครับ
อืม
อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น retarget ตบที่ inbox นะเอ่อทุกวันนี้มันมีไอเนี่ย purchase through message เนาะก็คือหมายถึงว่าเรายิง message แต่ว่าเราเปลี่ยน optimization เป็น purchase through message เท่าที่ผม test มา ตัวนี้ก็จะดีสำหรับการ retarget
อ่า
retarget คนที่เข้ามาใน Pixel อ่ะ ตัวนี้ก็จะดี
ค่ะ
ในเคสคุณออนน่ะที่คุณออนบอกว่าเออมันยิงเข้าเว็บอะมันก็ขายได้นะแต่มันเจอการปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เออเหมือนกับค่า ad มันมันสู้ค่า ad ไม่ค่อยได้ เราอาจจะต้องเราอาจจะมาลองเล่นเล่นแบบนี้ก่อนก็คือเพราะว่าไอการทำ ซี โอ ดี บนเว็บอะมันจะทำให้มันแบบ มัน convert ง่ายมาก เออ
อื
มัน convert ง่ายเลยครับ
ม
convert click up sell click up sell นี่ไหลไหลมาแบบง่ายมากเลยเออปัญหาก็คือว่าต้องไปแก้ตรงนั้นแหละที่ว่ามันต้อง
อืมอืม
confirm order ก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าต้องอาจจะไปลองเล่นอันนี้ก่อน
ค่ะ อืม
คราวนี้เวลาเราทำ ซี โอ ดี แล้วอะครับก็คือยังไงก็ตามเราได้เบอร์ใช่ไหมได้เบอร์ใช่ไหมครับอันนี้แหละที่จะเป็นเอ่อ จะทำให้มันมันมันอยู่ไปได้ยาวๆ telesales telesales คุณออนไม่ต้องโทรเองก็ได้ มี outsource นะครับ มี outsource ลอง
อ๋อ
search ดูนะแต่ผมไม่ไม่รู้รายละเอียดเลยว่าผมไม่ได้ใช้แต่ว่ามีแน่นอนผมรู้ใหญ่ๆอ่ะมีเจ้าหนึ่งที่ค่อนที่รู้จักอยู่ก็ดังๆอยู่เออก็คือเหมือนตัวเอ่อ ที่คุณคุณอเนกอ่ะเออคุณอเนกอ่ะเขาก็เป็นแบบเหมือนอยู่ในสาย e-com อะไรเงี้ยคือเขาเป็นสายแบบอีเอ่อ telesales อย่างเดียวเป็นทีม telesales อ่าก็ outsource อยู่แล้วนะครับ audience ต้องน่าจะต้องเป็น telesales มากกว่าไลน์ด้วยซ้ำนะครับอันนี้ผม test มาแล้วเพราะว่าตกลุ่มคล้ายๆกันที่ที่ที่มีแบรนด์หนึ่งที่ผมเล่นแล้วก็ ถึงจะมีไลน์ก็มันก็โอเคอะถามว่ามันได้ไหมมันก็โอเคแต่ว่าอ่า ก็จะเจอกับแบบ broadcast แล้วก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ react อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะแต่
อืม
telesales เนี่ยน่าจะไปได้ไปได้ดีกว่า อืม